ค่ะหลังจากที่เราถักครบแล้วเรามาเชื่อมเชื่อมกันอย่างนี้แล้วนะคะเราก็จะเปลี่ยน เปลี่ยนสี เป็นสีขาวนะคะ วิธีการเปลี่ยนสีก็ไม่ยากเลยนะคะ เราก็เอาสี อีกสีหนึ่งมานะคะ ตอนแรกมันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะเราก็ พันหัวเข็ม ดึง มาในห่วงของสีนี้นะคะของสีเดิมนะคะ นี่ก็จะได้แล้วนะคะ กลายเป็นสีขาวแล้ว แล้วก็ถักโซ่หนึ่งครั้งนะคะ แล้วเราก็ถัก เราถักเอ่อ ถัก X ใช่ไหมคะแบบนี้ก็คือจิ้มลงไป เกี่ยวไหมขึ้นมา ได้เป็นสองห่วงพันหัวเข็มปลดหมดเลยนะคะ แล้วก็จิ้มลงไปในหลักต่อมาอีกนะคะ พันหัวเข็มขึ้นมาได้เป็นสอง พันหัวเข็มปลดหมดเลยนะจิ้มลงไป เกี่ยวไหมขึ้นมา พันหัวเข็มแล้วก็ปลดหมดเลยนะคะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนครบรอบเลยค่ะ มันจะเริ่มหยิกแล้วนะคะ <laughs> ยังไม่ถึงในเลยมันจะหยิกแล้ว อ่าถึงหลักสุดท้ายแล้ว แล้วก็มาเชื่อมกันเลยนะคะ นี่ก็